เนี่ยเราขึ้นปีใหม่แล้วมันยังใหม่อยู่ ใหม่พอที่จะจำได้ว่า ก่อนที่ขึ้นปีใหม่เราก็ ตั้งจิตอธิษฐานว่าจะสร้างความดีอย่างนั้นอย่างนี้ในปีนี้ เรายังไม่ลืมที่นี่ปัญหาอยู่ที่ว่าบางทีเราเจออุปสรรคแล้ว ขัดขวาง คำอธิษฐานของเรา เราจะทำยังไงจึงจะไม่ให้สิ่งขัดขวางมัน ทำลาย ความหวังของเราก็ความหวังนั่นเองเกิดจากที่ว่าถึงแม้ปีมันจะใหม่แต่ร่างกายของเรามันจะแก่ลงไป แต่ละปีแต่ละปีที่ผ่านไปร่างกายก็แก่ลงไปแก่ลงไปอ่อนลงไป ที่นี้ ร่างกายอ่อนแต่อย่าให้จิตใจของเราอ่อนไปตามด้วยที่จริงใจของเราต้องเข้มแข็งขึ้นมา อุปสรรคที่จะต้องเจอมันก็จะมีมากขึ้นมากขึ้น ความแก่ความเจ็บความตายก็มาถึงความพลัดพรากจากกันก็มาถึง ปล่อยเข้าปล่อยเข้า ถ้าใจของเราอ่อนแอ ต่อสู้กับสิ่งเหล่านี้ไม่ไหวเราก็แย่เพราะฉะนั้นก็ต้องตั้งใจว่าแต่ละปีแต่ละปีเราจะทำยังไงถึงจะให้จิตใจของเราเข้มแข็งขึ้นมา มีพละกำลังอยู่ในตัว มีศรัทธาว่าเรา สร้างจิตของเราได้มีความเพียรที่จะให้มันเป็นไป ตามที่เราตั้งใจ สติคอยระลึกถึงว่าเราตั้งใจว่าในทางที่ดี มีสมาธิมีปัญญาที่จะค่อย ทำให้มันลุล่วงไปได้ ตัวนี้ที่ปัญญาเนี่ย อีก ธรรมะอีกชุดหนึ่งที่พระพุทธเจ้าหรืออีกหน่วยหนึ่งที่พระพุทธเจ้าสอนไว้ เรื่องอธิษฐานนั้น ธรรมะสี่ข้อที่จะทำให้อธิษฐานของเราสำเร็จได้ข้อแรกก็คือปัญญา ตั้งใจในทางที่ดีเราก็ต้องมีปัญญาเลือก แบบไหนที่เราจะพอจะทำได้ที่จะทำให้จิตใจของเราดีขึ้นดีขึ้น อันไหนที่คุ้มอะไรไม่คุ้ม เราก็ต้องเลือกเฟ้น เมื่อเราเลือกแล้วเราก็ต้องพิจารณาว่าทำยังไงมีอุบายยังไงฮะอย่างไรบ้างที่จะได้สำเร็จ เรารู้จักอุปสรรคของเรามีอะไรบ้าง ในจิตใจของเรามีอะไรที่จะขัดขวางในเหตุการณ์ภายนอกมีอะไรขัดขวาง ต้องพยายามพิจารณาอุบายว่าเราจะให้มันลุล่วงไปได้ เพื่อจะไม่ให้อุปสรรคเหล่านี้ทำให้ความหวังของเราจบลงไป เมื่อมีอุบายแล้วก็ต้องมีสัจจะข้อที่สองคือความจริง จริงต่อหน้าที่ ให้เราเลือกอยู่เสมอว่าถ้าหากว่าเราไม่จริงต่อสิ่งที่ดีสำหรับเรา เราจะไว้ใจใครได้ที่ไหนในโลกแต่ตัวเองยังไว้ใจตัวเองไม่ได้ใครเล่าจะมาทำให้เราแก้ให้เรา เป็นที่พึ่งของเราได้นอกจากว่าเรามีสัจจะความจริง ใจของเราจะปลุกใจขึ้นมา ยินดีที่จะต่อสู้กับเหตุการณ์ทั้งหลาย พอข้อที่สามจาคะการเสียสละกับบางสิ่งบางอย่างซึ่งเป็นความสุขของเราที่เราชอบอยู่ แต่มันไม่เป็นแกนสารอะไรเท่าไหร่เราก็ต้องยินดีที่จะสละเพื่อความสุขที่เป็นแกนสาร ก็ไม่ใช่ว่าต้องการอะไรในโลกเราจะได้ทั้งหมดทั้งหมด แค่ความสุขบางอย่างมันทำให้ความสุขอีกอย่างหนึ่งเป็นไปไม่ได้ เหมือนเราจะปลูกต้นไม้อยู่ในสวนของเรา อาจจะมีต้นไม้หลายๆอย่างอยู่ในนั้นแต่ต้นไม้บางอย่างมันจะทำให้ต้นไม้อื่นตายไปเช่นยูคาลิปตัสถ้าปลูกลงไปอย่างอื่นมันก็ขึ้นไม่ได้หรอก เพราะฉะนั้นเราพิจารณาดูว่าความสุขในชีวิตของเราที่ทำให้ความสุขที่แท้จริงเกิดขึ้นมาได้มีอะไรบ้าง แล้วก็ต้องยินดีเสียสละ เพื่อให้ความสุขที่มันแก่นสารมันเจริญขึ้นมาได้ จากนั้นมาถึงข้อที่4อุปสมะ คือความสงบใจ ในการต่อสู้กับเหตุการณ์ทั้งหลายต้องทำใจให้เราเป็นกลาง มาให้มันตื่นเต้นกับสิ่งที่ เราต้องต่อสู้และให้เสียใจอย่าเสียใจในสิ่งที่เราต้องเสียสละ ทำใจให้สงบ ใจที่สงบนั่นแหละมันจะเป็นกำลังของตัวเอง ที่จะ มีความอดทน ให้มัน อยู่ตลอดรอดฝั่งความหวังของเราจะได้สำเร็จขึ้นมาได้ ถ้ามีธรรมะสี่ข้อเนี่ยปัญญาสัจจะจาคะอุปสมะ คำอธิษฐานของเราก็ย่อมสำเร็จจิตใจของเราจะได้เข้มแข็งขึ้นมาต่อสู้กับเหตุการณ์ทั้งหลาย ทั้งปีนี้และก็ปีหน้าต่อไป เรียกว่าสร้างความดีเป็นอนุสรณ์ในชีวิต ร่างกายมันต้องเสื่อมไปเสื่อมไปเป็นธรรมดา แต่จิตใจของเราไม่จำเป็นที่จะเสื่อมไป ถ้าเราตั้งใจให้มันเจริญมันก็เจริญได้ เป็นที่พึ่งของเราได้